ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
โหมันไม่ทำความสะอาดพื้นกันเลย
วันนี้อยู่กับ sushi gambit นะครับ กับคนกับเพื่อนใหม่ของผมนะคุณเสียเขาเป็นผู้หญิงอ่ากูเรียกผู้หญิงเลย ซิกมาจัด
เหี้ยบูเมนอา <chuckles>
แต่คนก่อนก็เป็นผู้หญิงนะ โอเค ตอนนี้เพื่อนนะ
โหมันไม่ทำความสะอาดกันเลย
อาหารจะเน่าไปเนี่ย
วินมาช่วยแล้วเนี่ย เหี้ยแม่งกากกันจัดอะ
เราเอา skill เดียวขี้เกียจจะกระจกเลยต้องทิ้งอาหารนะไอ้พวกเนี้ย
เฮ้ยร้านเปิดแล้ว
ไอ้เหี้ยอาหารเน่า
เฮ้ยแค่เช็ดกระจกมันยังเช็ดไม่เป็นเลยอะ
จริงจังวะเนี่ยไอ้เหี้ยอาหารเขียวหมดแล้วไปทิ้งไอ้เหี้ยเดี๋ยวทำอาหารใหม่ให้หน่อยไอ้เหี้ยแม่งทำอาหารเน่าไว้กินไอ้เหี้ย
ได้
โคตรเหี้ย
เยสยังมีเนื้ออ่ะ
ไอโชมีดอ่ะ
บ้า
เองไอโชสปีดเลยที่พ่อมันทำร้อนอ่ะ
มาคาคู
ลูกค้าลูกค้าหิวแล้วอ่ะ เสิร์ฟน้ำ บ่นเยอะไอ้เหี้ยกูกำลังเสิร์ฟไอ้สัส
ไอ้พวกนี้มันเล่นไม่เป็นอ่ะเฮ้ยแต่สองคนสองคนเราไหวเนาะ
เออเก่งอยู่แล้วนักแข่งไม่ใช่ ลูกค้าหิวแล้วน่ะทีม ทีม ทีม
เติมน้ำไปก่อนนะ
ทีม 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 ทีม
เฮ้ยหยุดสแปมดี
ลูกค้าหิวแล้วทีม
ตังร้อยหนึ่งเดี๋ยววันนี้เขาคิดตังค์แล้วติดหนี้แน่วันนี้
ติดอยู่แล้วอ่ะไอ้พวกนี้ไม่ทำงานอ่ะไม่ติดแต่แปลกอ่ะ
เออ
โอ้ยใจเย็นๆโอ้ยเยอะ <laughs> เยอะจะตัดตัด โอ้ยเหนื่อยเกินเสิร์ฟไม่ได้เสิร์ฟไม่ติด เฮ้ยทำงานกันแค่สองคนเหรอ สี่สิบเอ็ดเฮ้ยเราทำได้ดีอยู่
แทงเพื่อนด้วยด้วยเหี้ย
What Bitch this chicken is cold
When I turned seventeen I ran away to Hong Kong.
Bitch this chicken is cold ไอ้พวกเชี่ยไม่ไปทำอาหารกันร้านก็โคตรเน่าเลย
เน่าจริง
ไอ้เหี้ย Uncle Roger ทำไม เหี้ยมึงไม่ทำเหี้ยเลยมึงเป็นเชฟไม่ใช่หรอ
แม่งฆ่าคนไม่เป็นเลยโอ้
มันแปลกๆว่ะไอ้เหี้ยฆ่าคนไม่เป็น
จานหมดอีกกูชีวิตล้างจานให้หน่อยดิ
ได้ได้
โหแล้วคนอย่างเยอะอะไอ้เหี้ยแม่งเสิร์ฟกันอย่างเดียวมึงมาช่วยกูหันบ้างดิเพื่อนเออ โอ้ เหี้ยไม่มีอะไรจะพูดแล้วอะ เฮ้ยจะแทงวินแล้ว
แม่งซิกมาจัดอะ นี่นะครับคนดูเอ่อนี่คือเพื่อนใหม่ของผมนะครับลักษณะนิสัยก็อย่างนี้แหละชีวิตจริงก็อย่างนี้เหมือนกัน
ฮะ ไม่จริงอ่ะไม่ได้ไปฆ่าใครนะ
เอ้ยอาหารมันเขียวอะ ต้องทิ้งก่อนนี่อะไรเนี่ยโอ้ <laughs> What the fuck
ดีเลยดีเลย
ดีเลยว่ะอาหารเย็นนะ
อ๋อไอ้เขียวๆนี่คือแบบเน่าใช่ไหม
อืมมันจะเริ่มเน่าแล้วตะเกียบมันก็เขียวอะมันก็คงจะไม่ใช่แล้วนะเออ ต้องเอาไปทิ้ง
เอาไปทิ้งยังไงอ่ะ
เอาเอายูที่ยูชิโยนใส่ถังขยะมุมท้ายบ้านอะเออ ทิ้งหมดเลยไม่ต้องเผื่อไว้
มันเน่าอะไรเหี้ย ยังไม่มีใครเสิร์ฟด้านบน
เออตรงนี้โอ้โหมันเน่าอย่างนี้
เราโทษวิน
ขอโทษครับ ครับเชียวผมขอโทษครับเชฟ ผมจะไม่ทำ
แต่จะเป็นเชฟป่อม
เชฟปอมอะ <laughs> มีคอมพานีกลับมารวยเหมือนเดิมแล้ว นิดหนึ่ง
เออร้อยสิบเก้า ชิบหายมึงใจเย็นสิไอ้สัตว์
ไอ้แขกนี่ไม่ต้องรับเลยมันเยอะไปเลย จานไม่พอไอ้คอลเจอร์มึงทำช้าจังสตาร์ไม่น่าหมดโอ้ยมันลำบากอย่างวะ โอ้ย
เบียร์ติดนี่อ่ะ
นี่ก็น้อยอยู่ติดลบยี่สิบเราเอาขึ้นได้
Let me be clear.
ภาษาของร้านโอ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ะ Windows Service เร็วมากเก้าสิบสี่ แต่ว่าความสะอาดตัวลบยี่สิบห้า
มันไม่มีคนเสิร์ฟไปตรงที่เขาวางให้อะ เฮียเพื่อนก็เล่นเสิร์ฟแต่น้ำโอ้
ไม่เห็นผมทำเปล่ามันเลยทำตามเลย
อืม อุ้ยเขาเข้ามาได้ฆ่าคนเลย
ดีใจจัด ไอ้ทำไมเห็นแบบแบบแบบว่า What ทำไมฟ้าผ่าวะ แม่งทำงานดีกันอะ
จริงเป็นงานจัดเป็นงานจัด เนี่ยแล้วเชฟก็มาล้างจานให้ไม่ต้องห่วงอย่างอื่นอ่ะโอ้ชิลจัดอ่ะ
โชิวแถมเสิร์ฟกันครบด้วย แถมเสียก็จะไปฆ่าคนอื่นได้ด้วย
ใช่
<laughs> ภูมิใจจังเรื่องฆ่าคนเดียว
แต่เพื่อนน่าจะใช้เนื้อเยอะน่าจะต้องฆ่าเยอะหน่อย
เย้ customer rate เยอะขึ้นว่ะ
เพราะเราเข้ามาไง จะได้ฆ่าคนละ Let's go
มากเลย นี่คือเกมทำอาหารนะไม่ใช่เกมฆ่าคนนะ ลูกค้าออกมาแล้วเนี่ยไม่มีใครเสิร์ฟแต่ไม่เป็นไรมันหมดวันละไปไปไม่ต้องกินเหล้าเหี้ยพวกมึงอ่ะ
เฮียร้านปิดแล้วยังจะเข้ามาอีกสัตว์
จริงจริงซิกมาเดี๋ยวก็ต้องไล่ปาดคอ
<laughs> เฮียนึกถึงไอ้รูปอะไรวะแพทริกแบทแมนทำหน้าเบอร์หน้ายิ้มอ่ะ
เออ ยิ้มอ่ะ
เออเต็นเลยเหี้ย
เนี่ยเราได้ตังค์เยอะนะถ้ามันเต้นกัน
<laughs> อ่ากูแย่งมึงฆ่าไอ้ควาย
โหดจังวะ แม่งเลื้อนเหมือนเพื่อนผมเลย
ควายกูแย่งมึงฆ่าไอ้ควายอ้าวโดนกูแย่งสัตว์
อย่างเลือดอ่ะ
เหี้ยไม่ให้กูหั่นเหี้ยปล่อยให้กูล้างจานแม่งจริงแพ็คพิกเบคแมนอ่าไอ้สัตว์อะไรอ่ะอ๋อ
ต้องอีกเหรอมันไม่มีเอ้ยก็ได้อยู่นะอัปเกรด
เฮ้ยแล้วใครมันหั่นเผื่อไว้วะเดี๋ยวแม่งก็เน่าหรอกมันจะมีใครล้างจานไหมเนาะ
ดังแล้วนะ
ไม่ไงตอนพอล้าเพื่อนหั่นอะยังแม่งหั่นกันสามคนอะ
สามเท่าไง
ดูมันหั่นกันดิ
โอ้จานไม่ได้ล้างกัน นี่คือสาเหตุที่พวกไม่หารกันใช่ไหม
ประมาณนั้นอะ
ไอ้อย่างเหี้ยเลยอ่ะทุกคนครับคนดูดูไว้ ต่อไปอย่านั่งขี้เกียจนะครับ
ฆ่าคนได้แล้วเดี๋ยวขอไปฆ่าคนแป๊บนึงเฮีย
ฟังกี่ทีกี่ทีก็ขำว่ะไอ้เหี้ยซิกมาจะไปไล่ฆ่าคน เย้เย้เราทำตังค์ได้วะ
เนี่ยคือแม่งมีตังค์เพราะแบบซีรีส์อะ
อืม
คิดดูอะ
เสียดีอ่ะ
เฮียไม่มีกูแม่งก็ไม่ได้หรอกไอ้สัส
โอ้ยดูดูดู ตอนนี้ไม่ออกเกมไปมาแล้วใช่ไหมไม่ไบโพล่าแดก
ใช่ <laughs> ไบโพล่าแดก
หรือ เอ ดี เอช ดีนะ
เฮ้ยฆ่าคนได้แล้วอะอยากฆ่าคน
ไปไปเดี๋ยวหั่นให้น้อง
ฝากเสิร์ฟให้หน่อยเนาะ ฝากทำงานแทนเซียหน่อย
เซอร์เซอร์ ครับเชฟเออต้องครับเชฟดีวะ เจ็บมาได้ดีวะ ไม่เป็นอ่ะ จานก็ล้างกันนะไม่ใช่เหรอทำไมพวกมึงไม่ทำอะไรกัน อ๋อ ของหมดป่ะ
เป็นไปได้ข้าวอาจจะหมดไม่ก็ปลา
ไม่ทำแต่เนื้อก่อนป่ะ
เออ
<laughs> อุตส่าห์มีเสียงข้างนอกถูกฟันอยู่เนี่ย
อืมใครโดนเห็นนี่
มันเสียป่ะ
ไม่ใช่
ฆาตกร ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็อยู่เกม เกมแล้ววะ อ่าไอชูชิอะไรนะ
sushi gambit
อ่า sushi gambit นะครับก็เป็นยังไงบ้างครับสนุกกันไหมครับก็ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับขอบคุณมากๆจุ๊บๆเจอกันครับ ไม่ใช่ปิดคลิปหน่อยเหรอ
อืมไม่เอา
<laughs>